ทำกับข้าว อีกแล้วครับท่าน ปลาร้าปลาร้าแกงเห็ดปวก แกงเห็ดปวก อืม อืมแกงเห็ดปวกเลยนี่ นี่นะ ใส่นี่ก็ห่อเอ้ยนัวแหละ อืมนัวคัก นัวแล้วนัวแล้ว โอ้ย ใส่ ในตำตำหอม ตำหอมกับพริก พริกสองเม็ด เดี๋ยวจะใส่ลูกโดดเอาพี่น้องอืม เดี๋ยวจะใส่ลูกโดดเอา โอ้ยนัวคักอืมอืมดู เห็ดปวกพี่น้อง อืม หิวเข่าหิวเข่าเห็ดปวก เดี๋ยวจะใส่ลูกโดดนะ ใส่ลูกโดดก่อน ลูกโดดลงไป ลูกโดดก็มีมีแต่ พริกดิบเลยจ้ะ พริกดิบพริกดิบ อันนี้ผัก ผักเตรียมใส่ ว่าสิแกงแต่ไร้มือล่ะก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้อง ใส่ไปเลย เด็ดไว้แล้ว มีผักปังผักใส่ ผักใส่ก็คือมะละ แล้วก็ดอกขจร ใส่ถุงไว้แล้วว่าสิแกงแต่ไร้มือล่ะพี่น้อง ใส่ถุงไว้เรียบร้อย ผักปังเก็บมาใหม่นี่ ผักปังงามบ่ เก็บมาใหม่ด้วยนี่ เก็บมาใหม่ๆใส่ไปเลย สูตร สูตร ยายปิกใส่ผักเยอะๆ <laughs> ผักปังแบบ ผักปังใหญ่พี่น้อง ผักปังใหญ่ดิ อืม ใส่น้ำอเจาะ ใส่น้ำอุจุ มีแต่ผักล้วนๆเลยนะนี่ คนสักหน่อยดิ เราจะใส่ไข่มดแดงด้วยนะครั้งนี้ อืมเดี๋ยวยุบลงแล้วก็บ่มีหยังดอกผัก เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน เราติดชอบใส่ ชอบใส่นี่ คนคนคนอู้ผักรั่วรั่วอยู่พี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ อู้ย เห็ดปวกพ่อบ้านได้มา พ่อบ้านได้มา กับเห็ดปวกไอ้ เพิ่นเก็บอยู่บ้าน โอ้เสียงรถ เห็ดปวกเพิ่นได้มาเพิ่นเก็บอยู่บ้าน เพิ่นเก็บอยู่อยู่ในใน ในบริเวณบ้านยาแม่พี่น้องนี่ นี่แม่นไหม นี่ แต่ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวกำลังสิได้แกงจ้ะ กำลังจะได้แกง เดี๋ยวให้เขาเดือดก่อน เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยใส่ใบแมงลักแล้วก็ผงนัวก็เสร็จแล้วจ้า อ่ะทุกคน มาดูใกล้ๆนี่ใส่ใบแมงลัก อุ้ยลืมชะอมไปเอาชะอมก่อน เวลาอยู่บ้านก็ไว้ไว้ได้พี่น้องโอ้ยโอ้ยเนี่ย ชะอม มืดมับม้อยมับม้อยมาล่ะ มืดไว้นี่เนาะ เฮ็ดหยังบ่ทันแล้วอยู่ เดี๋ยวจะเอาไปกินในบ้านพุ่นดอกพี่น้องมืดแล้ว เนี่ยเดี๋ยวจะใส่ไข่มดแดงด้วยนะ สุกแล้ว อุ้ย ว่าสิเห็นสีงามๆเนี่ยว่าซั่น ก็มืดคักพี่น้องเอ้ยมืดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวใส่ไอ้นี่ ผงนัวเขาอยู่ไหนล่ะ บ่เห็นดอกผงนัวก็ได้ มืดแล้วเดี๋ยวบ่เห็นหุงแล้วไป เดี๋ยวชิมแล้วเข้าไปในบ้านพี่น้อง อืม เดี๋ยวต้องใส่ไข่มดแดงก่อนเนาะลืม หรือโอ้ยมันเห็ดแห้งฮะ <laughs> ไข่มดแดง signature เป็นว่า เป็นพ้าว่าสิได้ขมไอ้สิได้สมสมอำลำพี่น้อง ไข่มดแดงใส่ช่องฟิตไว้เด่น พี่น้องละ ใส่ช่องฟิตไว้ นี่ โรยไปเลยโอ้ยเราบ่เห็นหุงพี่น้อง เสียดายแต่เดี๋ยวบ่เห็นหุงนี่